สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับแม่
สวัสดีค่ะ
มันทำอะไร
มาเอาพิซซ่า
โอ้เนี่ยเหรอวะสวัสดีครับเนี่ยแหละเนาะมามาใส่พี่มันไตพี่มาเลยจ้ะอันนี้ร้อยห้าสิบชิ้นมันวะ
แถมไปถาดหนึ่ง
แถมไปถาดหนึ่งนะมันวะ
ร้อยห้าสิบหกจ้ะ
โอ้เอ็ดแรกแต่โดนแล้วบ่เนี่ย
โอ้โหถูกแปดโมงกว่านะจ้ะแปดโมง
โอ้เอ็ดไห้ซื้อข่อยนี่ได้บ่
ฮะ
โอ้เอ็ดไม่เอ็ดอันไม่ใช่อัน
อืมขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับเดี๋ยววันนี้เด้อถามมันแซ่บจะสั่งอีกเด้อ
พี่บอกได้เด้อว่าอีหยังจังใดนะจ้ะ
เออได้เด็กน้อยพุ่นละเปล่า
ขอบคุณหลายๆที่มาอุดหนุน
มาเอาลงไปข้างล่างนะพี่น้องเอาลองเบิ่งพี่น้องเพราะว่าถ้าซีเอาอันนั้น
จ้ะ ลองเบิ่งก่อนก็ได้
เอาพิซซ่าตัวนี้ลองเบิ่งกันพี่น้องถ้ามัน work ก็โอเคเด้อ
จ้าจ้า
เอาแซ่บอยู่ตัว
สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณหลายๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้า
สาสาธุจ้าจ้าบ่หยังครับเอา เดี๋ยวสิมันเอามันนี่แล้วก็ร้านเขามันกลายเป็นปิดเตี่ย
จ้าของมันไก่ปิด
โอ้ทุกวันเสาร์เนาะโอ้ยไม่ได้กินแล้วมันนี่
ปิดทุกวันเสาร์
เอาครับพี่น้อง
กินข้าวเป็นปะ
ยังยังเลยครับเอาละอันนี้ครับพี่น้องอุดหนุนใช้กันพี่น้องเนาะ <coughs> บางคนมาคือบอลอย่างนะสิคือว่าคือบอพี่เขาเห็นอย่างนะของจริงบ่เป็นยังไงนะ <coughs> เขาเห็นอย่างนะวันพิซซ่าอย่างนะอันตัวนั้นนะอันยูร้านบ่
ไอ้หนึ่งสองสามมันเต็ม
เออคอมพานีบ่ตัวนั้นนะ
เออ
<coughs> อันนี้ก็
อันนั้นทุนเฮาบ่พอพี่น้อง
มันโอ้มัน โอ้ซื้อนั่นห้าพันกับมาอยู่ได้พี่น้องเด้อ
เออ
อันนี้สามพันครับพี่น้อง
อันใดก็กินอันนี้เบิดล่ะค่ะ
กินน่ะลองเบิ่งเขาบตีดอกเนาะแล้วก็ขอบคุณอ่ะพ่อซันแล้วก็ผู้ไม่ออกนามนะครับพี่น้องนะผู้บอกนามนะครับเอาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องพอสั้นเนาะแล้วก็ทางงาน เอฟ ซี ล่ะอุ้งหญิงแหละเพิ่นสมทบกันมานะสามพันเอาเป็นว่าประมาณนี้พี่น้องผมกับจัดการแล้วบัดนี้ <coughs> มีพี่แจ็คด้วยครับพี่แจ็คพิษโลกพี่แจ็คพิษณุโลกพี่น้องแจ็คสเปโร่เด้อเพิ่นนั้นเพิ่นเลี้ยงน้ำน้ำเพิ่นว่ากินพิซซ่าต้องมีน้ำมาซะเออเลิศเพิ่นเหมามาอีกพันห้าเบาตุ้ยจัดการให้อันนี้พ่อฮักเนาะฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะเอาผมต้องเอ่ยชื่อพี่น้องเพราะว่ามันนะหมายความว่าไหนนะให้เพิ่นคือผู้เพิ่นนั้น
สนับสนุนกับลูกกับเต้ามา
เพิ่นสนับสนุนลูกเต้าแมน
ให้ได้อยู่ให้ได้กิน
หาจะอยู่ได้กินแมนเขาก็ต้องนะเนาะ
เออ
นี่ครับพี่น้องวันที่สิบสามนะพี่น้องเด้อมือมือนี้ครับพี่น้องร้านร้านบ่าวตุ้ยเด้อพี่น้องเฮียตุ้ยของชำ <laughs> พบกับบิวโอ้ยจอดกับผ้าข่อยไปแต่เบิร์ดไปไปส่งกันสละเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์มาสวีท
ส่งไหน
เอาไปส่งพิซซ่าพิซซ่าเขาก่อนเขาเด็กเขาจะซ้อมเต้นไง
อ๋อ ก็จะไปนู่นก่อนแหละ
ข้าวแม่ขับมอเตอร์ไซค์ได้ไหมแม่ขับได้ไหม
ได้
แม่ขับมากินนะ
แต่ก็อยากพักอ่ะ
ฝนโอ้ยช้ำใจจึงจากอีสานบ้านทุ่งหัวอย่าง
โอ้
ว่าหยัง
ปลาเผาเหรอ
เออเจ้าสิบอกหยังให้ข้อยฟังเจ้าสิบอกหยังให้ฟังเช้ากินบ่กิน
ตำถั่วเหรอ เออปลาเผาตำถั่วเหรอ
เป็นหยังมีปุ่มหยัง
เป็นอดีตไปแล้วบ่
มีอดีตหยังบอกให้ฟังพี่น้องฟังด้วย
งานแต่งเขาแซงแย่งเอาไปก่อน
เป็นหยังอะ
เสียใจอาวรณ์เตี๋ย
เป็นหยังอะเจ้าสิมาบอกหยังนี่
เออกับผู้สาวแต่งงานนะเนาะ
โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าว
เออบ่าวตุ้ยอกหัก
เป็นหยังก็ว่าข่อยอกหัก
เอาผู้สาวแต่งงานไหม
เออก็เรื่องของเขาเถอะ
อดีตปลาเผาและตำถั่วเนาะ
ผู้ใดติดตามมาก่อนพี่น้องสิฮู้เด้อพี่น้องแม่นบ่ผู้ใดติดตามเอาตุ้ยมาแต่โดนน่าสิฮู้เนาะ น้องหยัง
น้องส้ม
น้องส้มหยัง เอาพ่อใหญ่นี่เขาก็ เดี๋ยวนะ
เอ๊ะร้านชื่อร้านอะน้องไออุ่นบ่ซื้อร้านขายกับเขาว
เออ เออจะไปหาเอ้ยปานนันดอก เป็นหยังบัดนี้
เอา เอากระเบ้าตุ้ยอกหักแอบรักเขาข้างเดียวมันก็อย่างนี้
เอ้ ย
<laughs> น่าเห็นบ่หันว่าจะไปหาว่าน้องบอกว่าแอบรักเขาข้างเดียวมันก็อย่างเพิ่นบัดเพิ่นบัดบ่ยอมรับเด้
เอ้ย เอ็ดบุญเอ็ดบุญคลิปนี้เอ็ดบุญสิมาแกงหยังข่อย
เออ
เอ้ยเอ็ดบุญให้เล็กหน่อยเขามีความสุขให้พ่อพ่อแม่
เอา เจ้าขับรถผ่านมาเจ้าแสดงอาการไหมเนาะ
ข่อยบ่ได้แสดงอาการหยังเลยเอาละ เออ
โอ้ย
นี่ครับพี่น้องอ้าวฮอดโดมแล้วบัดนี้ นี่ครับวันนี้ต้องขอบคุณ เลิศเลิศมากเลยทุกคน เด็กน้อย <coughs> ก็ได้กินดีอยู่ดีพี่น้องกะ ช่วงนี้ เพิ่นได้ ห้อยว่าแม่น เพิ่นได้กินบ่อยแล้วเดี๋ยวข้าวมันไก่เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวหยังไงเนาะเดี๋ยว สักพักพี่น้องเนี่ยเขาก็ต้องพักก่อน <laughs> หรือว่าก็แล้วแต่พี่น้องนะพี่น้องเด้อแล้วแต่ คืออันนี้ พ่อพ่อแม่แม่เป็นความประสงค์ของพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นเนาะ มันมันไม่ใช่ความประสงค์ของบ่าวตุ้ยเด้อไม่ใช่ดำริเด้อไม่ใช่เป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนู้นเนาะ
จะว่าแล้ว
พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นนั่นอยากสนับสนุนอยากเลี้ยงไหม <coughs> เนาะเอา นี่ มาอะไรกะ ให้เล็กน้อยซอยกันตัว เห็นบอกท่านใช่ไหม ให้ลูกสาวแล้วมายกซอย เออเขาไปช่วยพี่จอนนี่ด้วย จะมาเปิดไว้ให้เราบ่จ๊ะ อ๋อ
ยังไม่ให้เลย ยังไม่เปิดเลยแต่ว่ากุญแจอยู่ในนั่นเลย
เอา สวัสดีครับอาร์มสวัสดีครับโก้มายกนี้ช่วยพ่อหน่อยเหรอ มายกช่วยพ่อหน่อยแป๊บนึง มายกนี้ของช่วยพ่อหน่อยแป๊บนึง สวัสดีน้องโก้สวัสดีน้องอาร์มครับ เปิดได้ลูกเอาเลย อ๋อ ไป ยกเลย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องได้น้องอาร์มน้องโก้ ซอยพ่อครับพี่น้อง พ่อกินข้าวกินน้ำไหมล่ะจะเฝ้ากินได้
ยังไม่ได้กินเลยครับ
เออฮะ เออ นี่ครับพี่น้อง
พ่อตุ้ยให้มายกพิซซ่านะคะ
อ่ะมาตั้งวันนี้ละเดี๋ยวจะได้กินกันหมดทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น ตั้งวันนี้ อ่ะ ตัวนี้จะจะมีเลี้ยงน้ำด้วยทั้งน้ำแล้วก็พิซซ่าด้วยนะครับเอาเลิศเลิศเอารอสักครู่ครับ นี่ โอ้นี่พี่น้อง เข้มข้น ปักลา คือได้ยินข่าวว่าผู้สาวหลายแท้ ฮะ โสดที่คือได้ยินข่าวว่าผู้ผู้สาวหลายแท้ เออ มาแล้วนะมาแล้วนะ ฮะ สวัสดีครับฮะ มันต้องกินตอนนี้เนี่ยมันมันมันไม่เย็นนะมันร้อนมันต้องกินตอนเย็นก็ตายดิ นี่ครับพี่น้อง ไป ไปเอาจักหน่อยก่อน ไปถือก่อน
ถ้าแจกเลยบอกค่ะ
กาลอยมาก็แจกเลยเพราะก่อนซ้อมเต้นไง เดี๋ยวรอรดน้ำมาก่อนเพราะว่ามันมีแจกน้ำด้วย ขอบคุณพี่แจ็คด้วยนะครับ พ่อแจ็คพิษณุโลกนะครับ พ่อฮักเพลินครับ
ขอบคุณพ่อซัน
พี่แจ็คสเปโร่พ่อซันแล้วก็ อาจของพี่องอิงด้วยเพิ่นมาออกน้ำมันผสมกัน ช่วยกันพิซซ่านะครับ มูลค่าร้อยห้าสิบชิ้น
พิซซ่าร้อยห้าสิบชิ้น
แล้วก็น้ำอีกประมาณ น้ำอีกนะครับ
ตังแบงค์ยี่สิบแม่ไปยัง
ฮะไม่มี
แบงค์ยี่สิบมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแม่
นี่ครับพี่น้อง เอ้ย โทรหาแม่หน่อยโทรหาลุงตู่หน่อย ให้มันเสร็จเสร็จไปเลย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเออแก๊งหนุ่มสามหนุ่มครับพี่น้อง เลิศ อยู่พี่ลูก มาจับยกขึ้นนะ
หนูกินพิซซ่าบ่เป็น
เออพิซซ่าพี่โลกกินที่เราแหละเดี๋ยวยกขึ้นด้วยลูกยกขึ้นด้วยขอบคุณพ่อพ่อแม่พันนะ
ไปหากินมื้อนี้
เอ้ยเพิ่น
จะหักหลาย
ครับพี่น้องพิซซ่าหนึ่งร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบชิ้น แล้วก็น้ำด้วย
อ๋อหมายถึงจะแจกคนละชิ้นบ่คะ
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่กับมันคนหกสิบคนหาหกสิบคนสิกสิพ่อจะมั่งลูกก็กินเนาะเออเอา
ได้หลายก็พูดละสินอยู่ดอก ขอบคุณนะ
โอ้ยพรหน่อยแล้วโอ้ยพร
ขอบคุณพ่ออย่างพ่อแจ๊คพ่อซัน
เออแล้ว แล้วก็แม่ไม่ออกนาม
พ่อภาคพี่อุ๋งอิง
เออ
ค่ะ
เออ
กะ
ไหนๆกันไหนๆมันนี้มันเกิดอ้าวโอ้ยพรพี่อุ๋งอิงแน่
วันนี้วันเกิดพี่อุ๋งอิงกะ
เออ
หนูอ่ะโพสต์ตั้งแต่เมื่อคืนไปแล้วตั้งใจไว้เลยว่าสินอนสินอนหกทุ่ม
เออ
เพื่อโพสต์แต่ว่าบ่ทันคนแรกค่ะ
พ่อโจก่อนจ้ะ
แม่นพ่อเจอก่อน
อ่ะอวยพรพี่เขา
ขอให้พี่อุ๋งอิงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะร่ำๆรวยๆแบบนี้ตลอดขึ้นไป <coughs> มีแต่คนฮักคนเมตตา ชื่อเสียงโด่งดังนะคะ
เลิศ
และก็ขอให้พ่อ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 ที่เลี้ยงมื้อนี้
เออ
ขอให้ร่ำๆรวยๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ support ทุกๆอย่างนะคะตั้งแต่เขามาเปิดวงจนเดี๋ยวนี้ปิดวงก็ยังแบบว่าคอยสนับสนุนอยู่ทุกอย่างเลย
อืม เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปไหนพ่อไม่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องไปกันให้กำลังใจกันพี่น้องบ๊ายบาย